ทักทายค่ะ รีวิวงานจากสุขชัยการช่างเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวรถขายของนะ รถขายของเอนกประสงค์ค่ะ จะมีหลังคา อ่ะ พิเศษเลยตัวนี้ หลังคาสามารถพับเก็บได้นะคะ ดูตรงนี้ นี่พับเก็บได้ นี่เลยนะคะ จะเป็นสองฝั่งนะคะ ด้านข้างจะมีสองฝั่ง มีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนั้นนะคะ เดี๋ยวช่างพับเก็บให้ดูเนาะ นี่เลย แดดไม่ส่องฝนไม่ส่องค่ะ ตัวนี้เป็นลูกค้าจากชลบุรีมาสั่งทำนะคะ ขายได้ทั้งหมึกย่างไก่ย่างลูกชิ้นปิ้งลูกชิ้นทอดเนาะ ตัวนี้จะเป็นตู้ นี่เปิดขึ้นลงได้เนาะ วางเตาแก๊สปิกนิก วางเตาแก๊สปิกนิกสำหรับทอดสำหรับทอดสำหรับนึ่งได้ ตรงนั้นเป็นที่วางเตานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางเตาย่างนะคะสำหรับเตาแก๊สผ่าครึ่งสำหรับวางเตาย่างนะคะ ตรงนั้นก็วางถังได้นะคะ ตรงหลังคาจะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นพื้นวางสำหรับวางตู้ วางตู้ลูกชิ้น วางถังน้ำแข็งเนาะ ตัวนี้งานจะอยู่ที่ 13,000 บาทค่ะ สามารถสั่งทำ inbox ทักแชทมาที่ Facebook นุชรินทร์สุขชัยนะคะ NUCHARIN SOOKCHAI หรือโทรมาก็ได้ค่ะ 0986195619 นะคะ ผลิตงานโดยช่างสาครนะคะ สุขชัยการช่างค่ะ โอเคนะ สวัสดีค่ะ